เป็นคนที่ขมับตอบ
ใช่ไหมขมับเขาตอบเนอะปรับให้มันเต็มขึ้นมาฟิลเลอร์เหมือนกันฉีดออกมาจะไม่เหมือนกันนะคะเพราะว่าเทคนิคแตกต่างกันเนี่ยมันเท่ากันแล้วตรงนี้มันบวมนิดนึงเดี๋ยวมันยุบนะพอเราใส่เข้าไปตรงนี้มันดูเต็มขึ้นดึงทุกอย่างขึ้นไปข้างหลังอย่างนี้ตอนนี้มันดูมีมิติขึ้น
ฟิลเลอร์ปรับรูปหน้ากับคุณหมอแพรที่เมโกะคลินิกนะครับ
จะมีปัญหาเรื่องขมับเขาตอบเนอะเราก็จะใช้ฟิลเลอร์ สองซีซี ด้วยกันให้มันเต็มขึ้นมาแล้วก็ลิฟต์หน้าขึ้นลิฟต์ตาขึ้นด้วยค่ะแต่อันนี้เราใช้สองเทคนิคเลยก็จะได้ทั้งสองชั้นเลยนะคะชั้นลึกแล้วก็ชั้นตื้นขึ้นมานิดหนึ่งด้วยค่ะหลังฉีดเสร็จทันทีนะคะฝั่งนี้มันหายเยอะพอเราใส่เข้าไปตรงนี้มันดูเต็มขึ้นแล้วก็ตาเนี่ยก็ดูเปิดขึ้นคิ้วดูยกขึ้นปลายคิ้วดูยกขึ้นนะคะหน้ามี contour ที่สวยขึ้น
ครบ สิบสี่ วันนะครับ คนรอบข้างทักกันเยอะมากๆเลยนะครับ ว่าหน้าดูเปลี่ยนไปเป็นธรรมชาติดูไม่ออกเลยว่าไปทำอะไรมา ชอบมากๆเลยนะครับฉีดฟิลเลอร์กับคุณหมอแพรที่เมโกะคลินิกครับ